We're here at Palm Vaults. Palm ก็คือต้นปาล์มนั่นแหละ
ทำ
เรียกว่า Palm Palm Vaults.
ซึ่งเขาใช้ตกแต่งข้างในร้านเยอะเหมือนกันเท่าที่ดู
Yeah, let's go see inside. So this is the menu. โอ้โห สี faint
ทำไมมันกันอ่อน
faint มากเลย faint ก็แบบ
อ่อนอะ
อ่อนจนมองไม่เห็นหนึ่งเอาอะไรนะ rose latte.
หนักมากค่ะ We're finally here.
So we are now here at Palm Vaults. เท่าที่ชมเอง
อืม
เย่ทีนี้เราก็พามาคาเฟ่อีกแล้ว แล้วก็จะมา
พามาดูแปลกๆ
เราทำเป็น
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาที่นี่เหมือนกันค่ะ
ใช่เราจะ name ช่วงนี้ว่าช่วง Cafe Talk
ซึ่งก็เป็นช่วงที่เราจะพูดเรื่อยเปื่อยเนาะแล้วแต่เกี่ยวกับหัวข้อ
พูดเลยเปื่อย จะพยายามสอดแทรกสาระเข้าไปให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้นะคะ แล้วก็วันนี้
วันนี้ประเด็นที่อยากพูดถึงคือร้านอาหารไอ้มันเป็นร้านคาเฟ่แหละแต่ที่นี่เขาขายอาหารวีแกนด้วยมีอาหารด้วยนะ
ใช่ มันเป็นอาหารวีแกน บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่าวีแกน มันคล้ายๆ
vegetarian ก็คือรู้กันอยู่แล้วเนาะ
มันคล้ายๆกับ vegetarian ใช่ไหม vegetarian ก็แปลว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
มังสวิรัติ
มังสวิรัติ yes ส่วน vegan นี่คือแบบยิ่งกว่า vegetarian อีกมังสวิรัติคือไม่กินเนื้อสัตว์
ด้วย อืมแต่วีแกน
vegetarian สำหรับ vegan คือไม่กิน any product that comes from like สัตว์เลย
อะไร
ใช่ ถ้าอะไรเหมือน
ตัวอย่างเช่น
นมก็ไม่กินไข่
น้ำผึ้งอะไรอย่างงี้
น้ำผึ้ง ใช่ น้ำผึ้งมาจากผึ้งก็ไม่กิน ไข่มาจากไก่ก็ไม่กิน อะไรกันชีส
ชีสก็ไม่กิน
ชีสซึ่งมันก็ใช้ใช้นม นมแพะ นมวัวอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ไม่กิน ซึ่งมันก็จะเหลือ option อยู่ไม่มาก คนที่เป็นวีแกนก็จะแบบจะแบบแบบว่าพวกเคร่งมากกว่า vegetarian เยอะเลย
ก็คืออาหารมาแล้วเถอะก่อน
เป็นพวก extreme
แนะนำ so this one here is อะไรนะ อันนี้คืออะไรนะ
Rose latte เราก็ได้มาแล้ว Rose latte ก็จะเป็นกลีบกุหลาบ
ระวังหกนะจ๊ะระวังหก
Rose ก็คือกุหลาบข้างบน อันนี้เป็น hot hot
And this one is mine is ice lavender latte ก็เป็นลาเต้เย็น lavender คือนี่คือ lavender ข้างบนใช่ไหม
I just wanna scream at the beautiful C B I. Can we eat
And that is some vegan brownie, some cake, and this is um อะไรนะ
Hot chocolate. Palm hot chocolate.
อายเขาไหมเนี่ย ชอบทำตัวเสลย
I guess it's only us. ขอเราถ่าย
มีคนกำลังถ่ายรูปอยู่
อีกอันหนึงให้แซมเปลี่ยนน้ำ
แซมเร็ว
มีการเปลี่ยนน้ำด้วย
ใช่
ชอบ
ๆละลายหมดละ
นี่มากเลยอ่ะมาชิม rose latte ของเราดีกว่า
กินได้
มันคงจะ
เก็บอร่อยมากเลยครับ
ถ่ายลงไปแล้ว
ไม่พี่นัท
โฟกัสสิโฟกัสสิ มันกลิ่น rose มาก
ว่า
มันแบบหอมมาก
หรอ
อืม
หรอ
แบบ rose แบบหืม
ไหนอะโรส
petals petals ก็คือเป็นกลีบนะคะ flowers ก็คือดอกไม้ทั้งอันใช่ไหม petals หอมมาก
อ
เป็นืไง
ม
ของแซมไม่หอม
มัน rose อะมัน rose
แซมชิม แซมชิม จริงๆ แล้วเราตั้งใจให้ The Londoners แบบตั้งใจจะสอนภาษาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเราเป็นคนชอบกินใช่ปะ
ทุกคนก็
เราก็เลยแบบ
ต้องไปกับเรา
ใช่ ในเมื่อเราแบบจะไปทัวร์คาเฟ่อะไรอย่างงี้
อืมนี่สวยดีของแซม
ทุกคนก็ต้องไปกินของนี้นะคะแต่อยากจะบอกว่า if you ever come to the Palm Vaults, try this rose latte.
บอกว่าเป็นไง
It's
อร่อยปะ
ก็โอเคนะ วันนี้ตาก็แต่งไม่สวยอ่อนๆแต่ไม่เป็นไร
แต่คือมันเป็นนมถั่วเหลืองหมดเลยอ่ะ
หรอ
เป็นเพราะมันใช้นมไม่ได้
อ๋อความความจริงใจว่า
อะไรอ่ะ
หายไปเลย
บราวนี่
บอกนี่อะไรอ่ะ
คาราเมล salted caramel
อืมน่าเคย
เป็นไง
เรากินซอสไปทั้งก้อนเลย
มันมัน fatty อ่ะมันแบบ
salted caramel ก็คือเป็นคาราเมลที่แบบมีเกลือเนาะมันก็กินเกลือไปทั้งก้อนเลย
เป็นคาราเมลใส่เกลือ
Okay, so now we're going to try out the petals
<laughs> อยู่อันนี้ก็
here. Well, it is edible, but
You really want me to try? Is it edible?
it is so edible คือ อะไรคะ
Are you sure it's edible? Edible แปลว่ากินได้ ไม่ใช่แบบ
คือมันมาจากคำว่าอะไรอืมแต่มันคือมาจากคำว่า eat เออ
eatable ไม่รู้แซมคำว่า edible มาจากคำว่าอะไร
edible ที่นี่แปลว่ากินได้
กินได้ ไม่ใช่แบบว่าพูดว่า อันนี้แบบฉันอันนี้กินได้หรือเปล่า
eatable
Is it eatable ไม่ใช่นะคะ เราใช้คำว่า edible E D I B L E edible.
สะกด
So this is the rose petal.
Edible แปลว่าปลอดภัยที่จะกินได้ไหม
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าแบบเออเพื่อนทำเค้กไว้ใช่ป่ะสมมตินี่เป็นเค้กของเราแล้วแบบโซนาจะมากินอย่างเงี้ยแล้วโซก็มาถามบอกว่าพี่นัทแบบ is this edible แบบไม่ใช่ว่าเรากินได้ไหมอะไรอย่างงี้อันนั้นก็คือปลอดภัยกินได้ไหมถ้าเราแบบอยากกินแล้วก็บอกว่า can I eat this ก็เหมือนกันปกติ edible ก็คือเหมือนแบบว่ามันรับประทานได้หรือเปล่ามัน
ไม่อันตรายใช่ไหมมีสารเคมีอะไรอะไรประมาณนั้นอะ
ใช่แต่ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่เหมือนแบบว่าขอกินอันนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้คำนั้นพิสูจน์ว่า rose petal มัน edible หรือเปล่า
มันเป็น adjective
โอเค edible เป็น
adjective
adjective นะคะ E D I B L E edible
เป็นไง
มันก็กลิ่นเหมือนกลิ่นเหมือนกุหลาบ
ลองชิมลองชิมอันนี้ของเราอันนี้คือไม่ไม่ไม่ลองชิม
อ่ะโซชิม
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์ก็อย่างที่พูดพูดกันไปว่าร้านอาหารนี้ คาเฟ่นี้เนี่ย
Everything is vegan. พวกเค้กอะไรพวกนี้เขาก็จะทำโดยไม่ใส่ไม่ใส่นมไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใส่ไข่
อืม แล้วแบบพวกกาแฟกาแฟเขาก็จะใช้นมเป็น soy milk แทน
Soy milk soil
ก็คือ
S ไม่ใช่ S O I L soil แปลว่าดิน soy milk S O Y soy คือถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
เขาจะมีแบบ soy milk coconut milk almond milk อะไรเงี้ย
อืมตอนนี้อยากจะพูดเรื่องการสั่งพวกเครื่องดื่มอะไรที่นี่นิดนึงนะคะตอนแรก
เอาเป็นเครื่องดื่มก่อนละกันเนาะ
อ่ะไม่ เครื่องดื่มก่อน เพราะมันเกี่ยวข้องกับอันนี้
บางคนแบบ บางคนไม่รู้ว่าจะสั่งว่ายังไง
คือ
คือเรารู้แหละเราจะเอาแบบแบบเอากาแฟแก้วนึงอย่างเงี้ย
มากินอะไร
สั่งว่ายังไง เรามาพูดเรื่องเรื่องความแตกต่างของแก้วกันดีกว่า
เราอะ
แก้วแต่ละอย่างมันเรียกไม่เหมือนกันนะ
โอเค so this one
แก้วแบบนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เป็นเป็นแก้วเป็นแก้วแก้วแก้วใช่ไหม
ก็แก้ว เรียกว่าอะไรคะ
It's called glass
แก้วแบบนี้นะคะ เรียกว่า glass
glass
glass G L A S S glass
อันนี้มันคือมันภาษาไทยคือ
ภาษาไทยก็เรียกว่าแก้วเหมือนกัน
แก้วเหมือนเหมือนถ้วยแก้ว แต่ที่นี่จะเรียกว่า mug นะคะ
mug
M U G ค่ะ M U G
M U G mug or บางคนก็เรียกว่า cup a cup of coffee a cup of tea อย่างนี้ใช้คำว่า
cup of tea อืม
cup ไม่ได้เพราะมันเป็นแก้ว แก้วแก้วเนาะ อันนี้ถ้าไปเรียกว่าแบบ glass ก็ผิดเหมือนกันใช่
มันก็
เพราะมันเป็นแก้วที่แบบทำจากเซรามิกเราก็จะเรียกว่า mug or cup
อันนี้ก็คือไปอันนี้คือส่วนตัวนะ อันนี้คือส่วนตัวชอบอยู่ที่นี่ถึงว่าจะหนาวแต่ว่าเป็นคนชอบกินเย็น
โซแบบกินอะไรก็กินเย็นตลอดกินโอวัลติน กินโอวัลตินเย็นชาก็กินชาเย็น
อืมคือ ที่นี่คือบางครั้งเขาไม่ค่อยขาย มันก็มีนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีขายพวกกาแฟกาแฟเย็นมาก แต่ว่าบางครั้งอย่างเมื่อกี้ถามเขาในเมนูอะค่ะ เขามีเขาเขียนเป็นแค่เครื่องดื่มปกติ เป็น hot chocolate นู่นนี่ปกติ แต่ว่าอยากกินเย็นไง ก็เลยถามเขาว่ามีเครื่องดื่มเย็นไหม ซึ่งถ้าเวลาถามเนี่ยแต่ก่อนเลยนะ ตอนที่มาใหม่ๆ เคยเคยเข้าใจคิดว่ามันเป็น cold drink เหมือนกันแบบว่า do you have cold coffee หรืออะไรอย่างงี้
ซึ่งในเมนูตามตามเวลาเราไปสั่ง Starbucks หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะเขียนนะ hot drinks cold drinks ซึ่งก็แปลว่าเครื่องดื่มเย็นแล้วก็เครื่องดื่มร้อนแต่เวลาเราจะสั่ง
อืมใช่เขาเขียนอย่างนั้น แต่เวลาสั่ง มันต่างกัน ใช่ อย่างเช่นเมื่อกี้ อันนี้คือ lavender latte ใช่ไหมก็สั่งเป็น ice ice latte ก็คือเครื่องดื่มแบบว่า
ลาเต้เย็น ice I C E D เติม
ลาเต้เย็น
E D ไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันใส่น้ำแข็งเข้าไปก็เป็น ice latte Can I get a glass of ice latte
ice latte ซึ่งก็เป็น ฉะนั้นถ้าอยากจะสั่งเครื่องดื่มเย็นๆที่นี่ก็ลองถามว่ามี ice coffee หรืออะไรไหมมาเรียกกันอย่างนี้ ไม่ใช่
Iced coffee ไม่ใช่ cold coffee วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องน้ำเปล่ากัน
ไม่ใช่โค้ก
สมมติว่าเราไปที่ร้านเนี่ย เราจะขอน้ำเปล่าอย่างเงี้ย มันมีสองอย่างก็คือ tap water and like bottled water. So if you order like ถ้าเราต้องการจะกินน้ำเปล่า
ใช่
เราสั่งเครื่องดื่มอย่างหนึ่งแต่เราต้องกินน้ำอยากจะกินน้ำเปล่า ซึ่งเป็นน้ำเปล่าฟรี แล้วก็พูดว่า Can I please get some tap water, please? Tap ก็คือ
ก็อืม
ก๊อกน้ำนั่นแหละ ก็คือน้ำจากก๊อก
คือที่นี่เขากินก๊อกกันนะ
น้ำที่นี่มันสะอาดก็เลยกินจากก๊อกได้ แล้วก็ขอเป็นน้ำฟรี แต่ถ้าเราอยากได้แบบน้ำขวดที่เป็นยี่ห้อที่แบบเสียตังค์
ซึ่งเสียตังค์
ใช่แล้วก็บอก Can I get a bottle of water, please? ซึ่งเขาก็จะรู้ว่าถ้าเราไม่พูดว่า tap ซึ่งเราก็เราก็จะไม่ได้เอาของฟรีทุกที่จะมีให้นะคะ
อืม
ก็แบบ Can I please have some tap water, please? Tap water.
อื
สาระหมดอีกแล้วว่าเราจะพูดว่าอะไรดี
ม มีเรื่องอะไรอีก ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมการพามาชมคาเฟ่แปลกๆของเรา แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรที่อยากจะทราบหรือศัพท์ไหนที่อยากจะรู้หรือสถานที่อยากจะให้พาไปก็
คอมเมนต์ได้เลย
please comment below and then just don't forget to like and subscribe our YouTube channel.
Uh, thank you very much for like following and supporting us. We will try to come up with videos every single week. We do try because it takes time to film and edit and everything,
To edit and subs and yeah,
especially the subtitles. การทำ subtitle ให้ทุกคนอ่านมันยาก
take so อันนั้นใช้เวลานานที่สุดเลยยิ่งกว่าตัดต่ออะไรอีก Yeah.
We will See you guys in our next video. Bye bye. ให้แซมพูด bye bye หน่อยดีกว่าแซม Bye หน่อย
Bye.
If you want to see more of our uncle on this channel, please comment down below so we can force him to be featured on our next video.
สมัคร
Comment down below, we want Sam, yeah? And we will get him on our next clip. Bye guys.